ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DTT Dragontuta นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการย้ายบัญชีกันอีกรอบ โดยการย้ายบัญชีครั้งนี้จะเป็นการดึงข้อมูลบัญชีที่เราเคยเชื่อมต่อไปแล้วกลับมา เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับรหัส Riot หลักของเรานะครับขั้นแรกเลยก็เข้าไปล็อกอินรหัส Garena ของเราเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นจะมีปุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการถอนการเชื่อมต่อของเรานะครับ ให้กดไปที่ถอนการเชื่อมต่อได้เลย และหลังจากนั้นจะมีคำถาม confirm อีกทีนะครับ ให้กดคำว่าใช่ไปเลยครับ และนี่ครับก็จะเป็นหน้าแรกที่เราเคยเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นกดเลือกบัญชีได้เลยครับ แล้วก็ใช้บัญชีที่เป็นรหัส Riot หลักของเราได้เลยนะ และนี่นะครับก็มาถึงหน้าเจ้าปัญหาของเราแล้ว Riot นี้มีข้อมูลที่อยู่นอกเหนือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้กดเคลียร์ข้อมูลไปได้เลย นี่ครับผมเคยเล่น League of Legends ห้า ชั่วโมง แล้วก็ ที เอฟ ที ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ให้กดใช่ครับเพื่อเคลียร์ไปเลย จากนั้นกดเชื่อมต่อบัญชีได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ก็ใครที่ล็อกอินหรือสร้างรหัสใหม่ก็ไปเอารหัสเดิมมาใช้กันได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่มาติดตามรับฟังรับชมกันครับ บ๊ายบาย